สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ชำนาญชี้ สำนักข่าวบางแห่งเริ่มพาดหัวเป็นกลาง หลังคอยด้อยค่าคณะก้าวหน้าแพ้ยับ นายชำนาญ จันทร์เรือง คณะกรรมการบริหารคณะก้าวหน้า กล่าวว่า จากการที่ได้มีการนำเสนอผลการเลือกตั้งอบต.ของคณะก้าวหน้า ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ได้มีการพาดหัวและนำเสนอข่าวไปในทางที่อาจจะสร้างความเข้าใจผิดต่อผู้อ่าน และทำให้เกิดความสงสัยในจุดยืนที่ว่าเหมาะสมหรือไม่ เป็นไปตามจรรยาบรรณของสื่อหรือไม่ เป็นการพาดหัวที่หวังผลทางการเมืองหรือไม่นั้น ตนทราบดีว่าตั้งแต่มีการเลือกตั้งอบจ.เทศบาล และล่าสุดคืออบต.ฝ่ายที่ไม่ชอบคณะก้าวหน้าก็จะบอกว่าคณะก้าวหน้าแพ้ เมื่อการเมืองท้องถิ่นน่าสนใจ ทันสมัย มีผลงานจับต้องได้ คนก็จะกลับมามีความหวัง ไม่ว่าเราจะได้จำนวนที่นั่งเท่าไหร่ นี่คือชัยชนะสำหรับเราแล้ว เพราะการเมืองท้องถิ่นได้เริ่มต้นแล้ว ปฏิเสธไม่ได้ว่าความสำเร็จของคณะก้าวหน้าในการเลือกตั้งครั้งนี้ นอกจากจะเป็นปัจจัยที่นโยบายที่ใช้ในการหาเสียง และการทำงานหนักของผู้สมัครแต่ละคน ยังมีในเรื่องของความสำเร็จในผลงานของเทศบาล ที่คณะก้าวหน้าได้เข้าไปร่วมสนับสนุนผู้บริหารมาแล้วก่อนหน้านี้ สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญกว่าจำนวนและข้อครหาโจมตีของฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยนั่นก็คือ การทำผลงานให้ปรากฏขึ้นจริง เปลี่ยนทั้ง สามสิบแปด อบต.ที่ได้เข้าไปเป็นฝ่ายบริหาร ให้ยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนตามนโยบายที่หาเสียงไว้ สุดท้ายนี้ผมขอชื่นชมว่า ในระยะที่ผ่านมา เนชั่น คมชัดลึก ผู้จัดการ ได้ปรับตัว เสนอข่าวที่เป็นกลางขึ้นกว่าที่ผ่านมาแล้วบ้าง ผมขอเป็นกำลังใจให้พัฒนาต่อไป รักษาจรรยาบรรณสื่อ เพื่อให้ประชาชนได้ข้อมูลข่าวสารครบถ้วนเที่ยงตรง นายชำนาญกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ